สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมกูน วันนี้เราจะมาฟาร์มกระบองเอเนวยาวๆเลย พอจะได้ skill อีก skill หนึ่ง บวกทำ quest ไปด้วย เกียนเกียน แกทำให้ฉันดูแย่ เฮ้ย เอาอะไรทำไมเอาเอาเอาอะไร ขออภัยคลิปนี้จะมีเสียงคำหยาบนะครับเพราะว่า แม่ผมเปิดคำหยาบนะ แล้วก็เสียงเพลง Free Fire อันน่ารำคาญนะครับ เสียง Free Fire กับเสียงคำหยาบเอ้ยเยอะๆหน่อยนะ แม่ผมเปิดอะไรกับไม่ลูก ไม่มีสาระเลย โอ้ยออกมาได้ไง ห้ามออกมา ตุ๊กตาชิปกระเดียว โดนไปป่ะ อือ อืม เข้ามาอยู่ในนั้นยังไงนี่ เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยวเข้าผิดเข้าผิดโอ้ นี่ไง อ่าเพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะฟาร์มแคนดี้เมื่อเกิด quest เสร็จ quest นี้นะ ดูดซับถึงสี่คุณประโยชน์ แห่งความเสียงดัง ที่พระเจ้าไม่ต้องการ เอาเดี๋ยว ในพุง มันจะบอกว่าเป้าตุง นี่ไง นี่ นี่ไง ใครนี่หาว่าเกม Roblox เป็นเกมเด็กเล่นผมจะเอานิวเคลียร์ไปลงบ้านคนนั้น ดูสิ เด็กเล่นเด็กเล่นได้ตรงไหนล่ะ เกมต่อสู้ฟาร์มยากๆไม่ต้องเติมอีก แต่แต่เราไม่เติมนะฮะ เราต้องใช้ของฟรีเท่านั้น อ่ะ ออกไป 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 อ่ะ นี่นี่ เฮ้ยอีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัว ข้าก็จะได้สิ่งที่ข้าต้องการแล้ว นี่ นี่ อื้อหือเควสมันยาก ออกไปอีก เอาหาย เอาลืมไปแปดสิบ ไป ไปฟาร์มเอเนลลูซี่ดีกว่า โซไม่เอามาอ้อมโซดากาได้คิดดูยัง ไม่อ้อมโซดาการ ลอง โปเลอร์คาว ไลนิ่งเลน ฝนสายฟ้า โอเค ไปกันทันเดอร์ดากอน เราจะฟาร์มใช้อันนั้นดีกว่า เดี๋ยวรีเซ็ตก่อน เอื้อ ใช้เซเบอร์ No. เดี๋ยวขอย้ายเซิร์ฟก่อนนะครับแป๊บนึง ตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะครับจากการย้ายเซิร์ฟ ป่ะ หรือว่าเซิร์ฟเดิม ส่ง สู่เดอะไฟที่ตู้ นี่คนละเซิร์ฟนี่เอง ทันเดอร์ก็อต ผมจะไม่พูดเยอะนะครับ ตอนนี้ต้องการฟาร์มอย่างเดียว นี่ จะโดน ไปจะตาย จะแตก จะแตก มันก็พูดเพราะๆหน่อยสิ ลูกไม่ได้ว่าอะไร อู้ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ดี อืม อร่อยเออ ใครแอร์เอ้ยอย่า อืม Your level ไม่รู้ อย่าถามผม ผมไม่รู้ ผมไม่ได้ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ไมคินกอซิล่า ขอย้ายเซิร์ฟแป๊บหนึ่ง เอ่อ เมื่อ เมื่อ เมื่อกี้ผมลืมกดอัดคลิป ซึ่งผมตี Thunder Dragon แล้ว Viper เสร็จแล้ว เอ๊ะ หรือว่า อืม น่าตี Viper กับ Thunder Dragon เสร็จแล้ว ซึ่ง มาดูอยู่ เอ๊ะ ทำไมตัวเลขกระพริบกระพริบ อ๋อ ลืม ลืมเปิดอัดต่อ โอเค เราก็ย้ายเซิร์ฟกันเลย ท่านผู้ชมตัวนี้มันจะ เขาเรียกว่าอะไร มัน มันจะมีหินเนี่ย แล้วอันเมื่อกี้มันไม่มีอ่ะ คืออะไร เอ้า เอ้ย อะไรเนี่ย เอ้า อะไรของนาย ฉันไม่เข้าใจ อยู่ๆก็ตี นี่มันเขาเรียกว่าแกล้งผู้เล่นใหม่ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี อย่าสไม่สมควรเอาไปทำตาม ที่จริงก็ไม่ผู้เล่นใหม่หรอก เล่นตั้งนานแล้ว เลเวลห้าร้อยกว่าแล้วนะ เฮ้ย อย่าแย่ง ตบนี่หนวดขาวเลย เอื้อ โดน เอ็น พี ซี ฆ่า Nine one two three four waiting on you. เออ เราจะไปทำ quest กันต่อเลย คลิปนี้ไม่รู้ว่าตั้งชื่ออะไรดี คิดไม่ออก blox fruit อี พี สองแล้วกัน เออเดี๋ยวผมไปเอาเงินนั่นก่อน ตรงนี้ ต้องเจอผลสั่น นี่ กองหีบสมบัติ อุ้ย เอาขึ้นไปสิ เก็บ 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 กลับ ตุ่ม ไปรับ quest ก่อน เอาเงินมาด้วย ก่อนต้องการประท้วงไม่เสร็จเกิน Thunder God นั่นไง Thunder God เราต้องขยันทำคลิปไปเรื่อยๆนะ เพื่อที่จะมีผู้ติดตามเยอะๆทำคลิปทีๆเลย เฮ้ย เกือบโดนดีนะที่มันปล่อย skill แล้ว มันไม่ต่อยเราไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยอึ๊บ โอ้ยยา No I don't know เอ็กซ์ ดี พื้นที่ขายของ น้ำสไปซ์ซ่ามาก เขาไม่ได้จ่าย No มันจะตายแล้ว No ไม่นะ มันจะรีเลือด โอ้ อุตส่าห์ตีมาตั้งนาน อยากเอาปืนจ่อหัวตัวเองจริงๆ คอมโบไป เอ้ย โดนถี่แล้วนะ เอ้าทำไมมันขึ้นเข้าไปนะ โอ้ย อุ๊ยจะตาย เลือดเท่าไหร่อะ เลือดยังไม่แดงเลย ก็จะได้ โอ้ย ยี่สิบนาทีกว่าแล้วไปสุ่มผลดีกว่า เออเดี๋ยวอัพก่อน เมรี รีเซ็ต นี่ เตียก ไปสุ่มผลกันดีกว่า เย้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 โอ้โห ต้มยำปูปลาร้าปูม้า มีปูอะไรอีกครับ ปูยุทธ ใช่ปูยุทธ ปูยุทธนะไม่ใช่ ลุงข้างบ้าน แล้วมีปลา ปลา ไหมครับ ปลาตันเลย เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่ถึงเกาะแล้ว เกาะสุมพลนะนะ ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะแล้วนะครับ ซึ่งผมจะลองสุ่มผลเลย โอเค ผลโอเปะนะครับเนี่ยผลโอเปะเนี่ย เนี่ยผลโอเปะที่ระเบิดได้เนี่ย เอาทิ้งน้ำเลย หนึ่งร้อยแคนดี้นี่ไร้ค่าจริงๆ ซึ่งวันนี้ผมว่าต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวใช้อันนี้ด้วยแป๊บนึงแป๊บนึง ปุ๊บ แล้ววันนี้ผมว่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ แค่นี้แหละ